อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
รอบนี้ก็เป็นผ้าสี่เหลี่ยม
สามสี่เหลี่ยม
ยาวแบบนี้ ลายน่ารักมาก
พับไปเป็นสาม
ลายกราฟิก กราฟฟิตี้
มีตุ้งติ้งด้วย
ใช่ มีสองสี อันนี้ก็จะออก classy นิดนึงเนาะ
สีน้ำตาล
อันนี้ก็สีส้ม อันนี้ก็จะแบบสดใสสดใส โอเคค่ะ
ใส่ได้กับเสื้อทุกตัวทุกแบบเลยนะคะเพราะว่าสี
ใช่ แล้วผ้ามันจะนิ่มเนาะ เป็นผ้าเหมือนฝ้าย
สบายมาก
ใส่สบายมาก โอเค โซมา พี่เริ่มก่อน
เราจะพันสองแบบสองสไตล์
ค่ะแบบนี้นะคะ
ด้วยกันนะคะ
สี่เหลี่ยมนะคะ เราจับพับครึ่ง ให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ แบบนี้ ก็ ข้างหลังอาจจะสั้นกว่าข้างหน้า โอเคปะคะ แล้วก็ตวัดขึ้นมา ฟึบ ตั้งไว้กลางสลีสะ
<laughs>
นะคะ เท่ากันเลยเนาะ จับขึ้นมาข้างหน้านิดนึงประมาณนี้ แล้วก็ จับด้านใดด้านหนึ่งอ้อมขึ้นมาค่ะ มาไว้ประมาณตรงเนี้ย
เราต้องใส่ inner ข้างในด้วยนะคะ อย่าลืม
นะคะ แล้วก็แล้วแต่ความชอบสูงหรือต่ำก็ได้ แล้วติดเข็มหมุด ประมาณนี้เอง ตึ้งตึ้งจากข้างในข้างนอก
เสร็จแล้วว่า
แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
สวยง่าย
แบบที่สองนะคะ โอเค เรามาต่อกันแบบที่สองนะคะ
แบบที่สอง
ก็คล้ายๆกันนะคะ ก็ผ้าคลุมก็จะเป็นสามเหลี่ยมนี้เหมือนกันนะคะ พับให้เป็นสามเหลี่ยม แล้วก็พันขึ้นไปนะคะ เหมือนกัน ปึ๊บ
อือฮึ
ทีนี้ก็จะแบบว่า สำหรับคนที่แบบ ต้องการให้หน้าเรียวใช่ไหมคะ เราเอาข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะคะ พันเข้าไปคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าเก็บอาจจะไม่ได้เก็บสูงนะคะ เก็บแค่ที่คอนะคะ อย่างนี้นะคะ เห็นเปล่าเอ่ย เก็บไว้แล้วก็กัดเข็มหมุดเอาไว้นะคะ
อือฮึ
เข็มหมุดอยู่นี่ <laughs> ปักไว้นะคะ ติดเอาไว้ก่อน
โอเค
โอเค แล้วทำอย่างไรกับสิ่งที่มันออกมา อย่างนี้ค่ะ จับอย่างนี้นะคะ ปึ๊บ
ไว้ข้างหลัง
ไว้ข้างหลัง ไว้ตรงนี้เลยนะคะ
ไว้ข้างบน
อย่างนี้ปุ๊บ แล้วเราก็ติดเข็มหมุด
เข็มหมุดสวยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ มีอะไร
แล้วดูมีอะไรขึ้นมานะคะ
อะไร อันนี้ก็แบบง่ายๆเรียบๆเท่ๆ
เนี่ยเห็นไหมคะ โทษนะคะ เนี่ย ในแบบพี่เวีย
เสร็จ
ใกล้ๆหน่อยค่ะ ใกล้ๆกล้องหน่อยค่ะ ไม่มีระบบซูมนะ ใช้ระบบแมนนวล
<laughs> แมนนวล
เสร็จแล้วเห็นไหมใส่ไปทำงาน
เสร็จแล้วค่ะสวยคนละแบบ
ใส่ไปเที่ยวก็ได้
ไหนดูดิ
ใส่ไปทำงานก็ได้นะ
โอ้สวยเนาะ ดูมีอะไรเนาะ
มีอะไร
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวพบกัน อีกแบบหนึ่งนะคะ